Once I was a great,
ครั้งหนึ่งข้าเคยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่
invincible warrior, and no one dared to
และไม่มีใครขวางทางข้าได้
I traveled the land
ข้านั้นได้ท่องไปในดินแดน
searching for a worthy battle
เพื่อค้นหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควร กับข้า
until I discovered
จนกระทั่งข้าพบ
the gates of shadows.
ประตูแห่งเงา
I broke the laws of
ข้านั้นได้ทำผิดกฎของผู้อาวุโสและเปิดประตูแห่งเงา
The demons
พวกอสูรต่างโลกนั้นมันได้หลุดออกมา
They rushed upon me,
พวกมันได้พุ่งเข้ามาหาข้า ฉีกเนื้อและจิตวิญญาณของข้าออกไป
turning me
และเปลี่ยนให้ข้ากลายเป็น
shadow.
เงา
And now, for eternity,
และบัดนี้
I am
ข้าจะต้องพเนจรไปทั่วโลก และต่อสู้กับปีศาจที่ข้าได้ปลดปล่อยพวกมันออกมา อ่าโอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในรายการ โอ บี เค เกม Shadow Fight สอง นะฮะ มาแม้แม้แม้ลูกศิษย์คนโปรดของข้ากลับมาแล้วและตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่มีร่างกายนะเจ้านี่ช่างโชคร้ายจริงๆเลย เจ้านั้นไม่ได้เป็นอะไรมากร่างของเจ้าแค่เป็นเงาแต่ถึงกระนั้นข้าก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวเจ้าข้าแค่สงสัยว่าแล้วมันก็จุดๆๆๆนะฮะอ่านี่เขาก็จะสอนเราเล่นนะฮะนี่สิ่งที่ควรทำ นี่เตะต่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็ไม่ต้องแปลก็ได้มั้งอ่าน่าประทับใจมากแต่การสู้กับถุงทรายมันก็ยังป้องกันตัวเองไม่ได้หรอกนะมาดูกันว่าเจ้าจะมีฝีมือมากขนาดไหนกับลูกศิษย์ของข้าเคนจิประมาณนี้นะฮะเคนจิเมื่อกี้นี่คือแบบ <laughs> ประมาณแบบว่ามันจะให้เรามาลองเชิงกับเคนจินะครับลูกศิษย์ของเขานะฮะ อ่าผมก็แปลแบบรวดรัดด้วยนะคือเอาง่ายๆแม่งไม่ผิดถูกไม่รู้กูแปลเล่นๆไปก่อน <laughs> คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นแปลแบบจริงจังนะฮะ นี่ เข้ามาเล่นขำๆเฉยๆนะเพราะว่าผมเคยแคสลงช่องไปแล้วสามรอบนะฮะรอบนี้คือน่าจะเป็นรอบที่สี่นะฮะแม่ไม่รู้ว่ารอบที่สี่จะมีคนดูไหม <laughs> รอบหนึ่งรอบสองรอบสามคนมันไม่ค่อยดูผมว่าแบบคุณภาพยังแบบภาพมันยังกากๆอยู่นะฮะผมเลยลบทิ้งไปนะฮะ เอื้อโดนแล้วเฮือเคนจิทำไมนายโหดอย่างนี้ แม่ ผมรู้สึกว่ากลับมาเล่น Shadow Fight สองอะแบบไม่ถนัดมือเลยนะฮะ โอ้ย โดน <laughs> เคนจิแม่ง combo ห้าอันอัดเอาเลยนะฮะ เราแม่ง combo สักอันยังไม่โดน โอเคได้แล้ว ได้สาม combo เรียบร้อย นี่นะฮะ เขาก็ประมาณแบบว่าบอกให้เรามาลองเชิญกับไอ้เคนจิคนนี้นะฮะ อ่า ไปปลดล็อกอาวุธใหม่ นี่ เมื่อเจ้าอยู่ในร่างเงานี้เจ้าจะไม่มีทางตาย ข้าขอแนะนำให้เจ้าท้าสู้กับปีศาจริน แหมก็ไอ้ในไอ้ this form ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นร่างเงานะครับที่เขาบอกนะฮะ บุคคลต่ำต้อยผู้ใดกันที่มายืนอยู่หน้าข้าตรงนี้ ข้าไม่มีเวลาที่จะมาต่อสู้กับคนอย่างเจ้าหรอกนะ นี่คือชิน เป็นเด็กใหม่ที่อ่อนแอที่สุดที่ทำงานให้ข้า ก่อนอื่นเจ้าเอาชนะเขาให้ได้ ถ้าเจ้าทำได้เจ้าอาจจะมีเกียรติมากพอที่จะได้ต่อสู้กับข้าก็ได้ ก็ประมาณแบบว่าเขาจะให้เราลองเชิงกับ <laughs> คนที่อ่อนแอที่สุดของเขาก่อนนะฮะ ที่แบบทำงานให้กับเขานะฮะ แหม ผมก็ไม่รู้จะแปลไปทางไหนดีนะครับ เพราะแบบ <laughs> กูอ่านนะกูเพลีย เห็นนะเพลียนะฮะ คือแบบมันไปได้หลายความหมายมากเลยนะ <laughs> แต่แบบที่อ่านอ่านจับใจความได้ก็ประมาณแบบว่าเออเนี่ยชินแม่งกระจอกสุดละเออเราต้องมาตีกับชินก่อนในประมาณนี้นะฮะเขาถึงจะยอมสู้กับเรานะฮะ แต่จริงๆแล้วมันไม่เอาสู้คนเดียวหรอกฮะ <laughs> แม่ ประมาณแบบมันยังมองเราต่ำต้อยอยู่นะครับ มันเลยแบบเออไม่ไม่สู้ด้วยอ่ะประมาณแบบเสียเวลานะฮะแม่ไม่รู้ซะแล้วเราชาโดโอ้ เฮียหัว มันต้องพยายามตีให้โดนหัวไอ้ มันค่อยได้ damage แรงนะฮะ เอ้ย โอเคโอ้โหไม่ได้เล่นแบบเป็นปลีอะแบบ <laughs> เล่นกากมากนะฮะโอเคยังได้อยู่ เรียบร้อย ข้านั้นเป็นผู้นำของกลุ่มนักฆ่าเจ้าไม่คู่ควรกับข้าอย่างน้อยการต่อสู้ของเจ้ากับชินมันก็ทำให้ข้าบันเทิงใจนิดนึง See you ไว้เจอกันโอเค อ้าว Hero Reborn นะฮะ chapter ที่หนึ่ง Hero ถือกำเนิด ว้าวชื่อง่ายแน่ สวัสดีข้าชื่อเมย์ข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและชุดเกราะในท้องถิ่นที่ดีที่สุดในยุคนี้ข้าขอทำงานกับเจ้าได้ไหม Of course ก็แปลว่าแน่นอนสินะโอเคกดไปนะฮะนั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีนี่ข้าสาบานว่าอุปกรณ์ของเจ้าจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เสมอและข้าจะช่วยแก้ไขปัญหาอื่นๆให้กับเจ้าด้วย อ๋อก็ก็แบบประมาณแบบเลขาส่วนตัวประมาณนี้นะฮะและคำแนะนำแรกจากข้าถ้าเจ้าอยากจะหาเงินแล้วก็เจ้าจะต้องเข้าร่วมการประลอง และในแต่ละรอบในการประลองศัตรูของเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นและเจ้าก็จะได้เงินก้อนโตเช่นกันอ๋อก็จะได้เงินมากขึ้นประมาณนี้นะฮะคือผมรีบแปลไปหน่อย <laughs> คือผมต้องการที่จะแบบรีบเล่นให้จบนะฮะ แม่ มา รอบแรก เขาก็จะมาแบบว่า เออ ถ้าแบบคู่ต่อสู้ยิ่งแข็งแกร่งเราก็จะยิ่งได้เงินเยอะนะฮะ อุ้ย โอ้โห จับจังหวะไม่ได้ <laughs> โอ้ตายแล้ว เฮ้ย มาโดนยำฝ่ายเดียวเลยนะฮะ อ่ะยืนนิ่งก่อน โอเค โอ้โห รุนแรงอ่ะ ไอ้ท่าเดินตีอ่ะ โอ้ย <laughs> เราแพ้หมัดมันอ่ะ เศร้า อืม ได้อยู่นะฮะ โดนหัวฮิสไป ผมอาจจะแปลแบบงงๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมต้องบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้ผมก็เป็น <laughs> ไม่รู้จะแปลมันยังไงดี คือแบบผมพยายามแปลให้ทุกคนเข้าใจให้ได้มากที่สุดแล้วนะฮะ คือแบบผมไม่รู้จะเลือกคำไหนมาพูดอะ คือในหัวมันคิดได้มากกว่าหนึ่งคำ แต่แบบ <laughs> เรียบเรียงไม่ถูกนะฮะ แหม <laughs> เอาไปว่าถ้าสมมุติคำไหนผมแปลผิดหรือแปลพลาดไปแล้วแบบแปลให้ทุกคนไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าความเข้าใจแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะเนาะ <laughs> เจ้านี่สุดยอดมากเลย เจ้านี่สุดยอดมากเลย เจ้าได้เงินจากการประลองแล้ว เจ้าสามารถเอาไปซื้ออุปกรณ์ใหม่เพื่อช่วยให้เจ้าเอาชนะบอดี้การ์ดของพวกหวินได้นะ อันนี้เขาก็แนะนำนะครับว่าเราต้องมีอุปกรณ์ใหม่เพื่อที่แบบชุดแบบอืมให้แบบชนะพวกแบบบอดี้การ์ดของหวินได้นะ ก็แบบพวกผู้คุ้มกันนั่นแหละ อืม นี่นะฮะ เราได้ skill ใหม่เป็นเตะเท้าสองครั้งนะครับ มาฮะ เดี๋ยวผมจะไปลองดูของซะหน่อยนะครับ อ้าว <laughs> มันบังคับให้มาดูอันนี้นะฮะ โอ้ตาย อ่ะ ไปโลก ผมยังไม่กดสู้แล้วกัน เดี๋ยวขอแบบรับของอะไรแบบนี้ก่อนนะฮะ อันนี้สองร้อยเว้นรอบเดียวก็ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการล็อกอิน Google Play แป๊บหนึ่ง สักครู่นะฮะ โอเค มันขึ้นเมลใหม่ผมละ มันจะได้แบบเซฟไม่หายนะฮะ เวลาเราเล่น นี่ ผมก็ตั้งใจว่าจะเล่นให้จบเลยนะฮะ แหม โอเค เมื่อกี้ผม setting ไปนิดหน่อยนะฮะ มา ฮะ คนอย่างเจ้าเนี่ยนะ แม่ เจ้านี่เทียบอะไรกับข้าไม่ได้เลย เตรียมตัวโดนกระทืบซะไอ้เจ้าเปียกเอ้ย มันจะบอกเราว่าไอ้ตัวกระเปียกนะฮะ ประมาณนี้แบบ เฮ้ย ไอ้ตัวเล็กไอ้ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ ประมาณแบบดูถูกอ่ะ เออ แม่ มาเข้าเกมมานะฮะ โอ้โห วัดระดับความสูงกูกับมึง ก็ไม่ได้สูง สงสัยมันจะหมายถึงความล่ำใช่ไหม แต่ผมว่ามันกับ Shadow ก็ไม่ได้ล่ำ <laughs> ไม่ได้ล่ำแบบล่ำมาก แบบอยู่ในส่วนที่แบบไม่แตกต่างกันมากนะฮะ แม่ดูถูกดูถูกไอ้นี่ นี่มึงตีกูให้เข้ากันเถอะ ผมก็ไปอัปเกรดอะไรมานิดหน่อยนะฮะ โอ๊ย มันไงขนาดอัพมาเยอะแล้วเนี่ย มันยังตีผมเข้าอ่ะ <laughs> แม่หนีต่อย ต่อยแบบธรรมดาเอานะฮะ ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ คือแบบจับทิกไม่ได้เลยนะฮะ แม่ ยอมรับตรงๆเลยว่าจับทิกไม่ออกเลย <laughs> มา ยกสุดท้าย มาเข้ามาอ่อนเข้ามอน โอ้ย มันไม้กระบอง โอ้ย เจ็บ อืม ไม่โดนว่ะ <laughs> มา นี่แน่ ทิมแทง ทิมแทง นี่ โดนฮะ โดนคอมโบสามรอบ โอ้โห แล้วมันเวงหัวด้วยเมื่อกี้ แตกสิฮะ รออะไร เอ้า เมื่อกี้ไม่ทันนะฮะ อีกนิดเดียวอ่ะ มา เรียบร้อย ได้อยู่นะฮะ <laughs> ไม่ได้เป็นนานเป็นปีเลยกลับมาเล่นทีนี้แบบ มาไม่แดก ข้า ข้าไม่เข้าใจเลย เจ้าตัวกระเปียกแค่นี้แต่เจ้าสามารถเอาชนะข้าได้อย่างไร เขาเรียกว่าฝีมือ เจ้าสามารถเข้าร่วมการดวลได้ทุกๆสี่ชั่วโมงนะ ในการดวลแต่ละรอบจะได้ใช้อุปกรณ์ที่เรากำหนดให้แทนอุปกรณ์ของเจ้า ก็คือมันจะได้ใช้อุปกรณ์อะข้ารู้จักช่างตีเหล็กที่มีฝีมือยอดเยี่ยมอยู่คนหนึ่ง เจ้าสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ไหนก็ได้ กดปุ่มคำว่าอัปเกรดในร้านค้านะฮะ มันก็จะบอกประมาณนี้ ก็เนี่ยทุกคนก็จะรู้กันดีนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะไปเล่นเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่านะครับ ผมก็อัปเกรดนิดหน่อย normal โอเค สู้ได้อยู่ ไม่มีที่ให้เจ้าวิ่งหนี ไม่มีที่ให้เจ้าหลบซ่อนอีกต่อไปแล้ว กลุ่มออโดจะไม่หยุดแค่นี้ เพื่อที่จะเอาชนะเจ้า แต่นั่นไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะข้าจะฆ่าเจ้าและนำเกียรติยศมาให้กับอาจารย์ของข้า ก็ประมาณว่าไอ้พวกกลุ่มพวกนี้มันคือกลุ่ม The Order นะฮะ แหม หัวหน้ากลุ่มของมันก็คือไอ้วินนะฮะ <laughs> แล้วก็ต้องตีบอดี้การ์ดของมันไปก่อนนะฮะ แหม The Assassin Order ชื่อกลุ่มมันถ้าผมจำไม่ผิดที่แบบอ่านตอนต้นเกมนะฮะ แหม นี่แน่ อื้อหือ มา อัดมุม อัดมุม <laughs> เวลาเล่นกับไททันก็ต้องอัดมุมใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าตอนสู้กับไททันผมเป็นคนที่ถนัดอาวุธวินมากกว่านะฮะ ผมว่าอาวุธวินนี่เป็นอาวุธที่แบบผมเล่นว่าแบบเล่นง่ายที่สุดสำหรับผมนะฮะ แบบไอ้กรงเล็บเนี่ย <laughs> แม่ โอ้โห ไม่ ไม่โดนอ่ะ ไม่ชอบไอ้มีดนี้เลยจริงๆนะ ตั้งแต่ Shadow Fight ภาคสามผมก็ไม่ชอบอะ แต่ชอบคอมโบภาคสามมันเฉยๆนะ ที่มันแบบยังไงอะ Shadow มันมันจะจับแบบจับตัวละครที่มันเป็นบอสอะแบบเอาเอาขึ้นไปแทงบนฟ้าแบบรัวๆเออนั้นผมชอบฮะ <laughs> มา รอบที่สองนะฮะ Come on man อืมรู้สึกเหมือนผมบังคับแบบไม่ค่อยไปยังไงอย่างนั้นนะฮะ คือแบบผมไม่สามารถบอกได้นะครับว่าแบบความรู้สึกมันเป็นไงแต่แบบมันแปลกๆอะฮะ คือแบบผมแบบยังไงอะแบบผมเหมือนผมกดไปแล้วแต่มันไม่ติดนะฮะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเก็ตไหม มา อือหือ เราเสียเวลามากแล้วนะฮะ แหมพร่ำเพรื่อไปก็ไม่รู้ มาพยายามเอาชนะ เอื้อ <laughs> แม่จะเอาชนะมันก่อน โชคดีนะ อัปเกรดชุดมาเยอะ ไม่งั้นผมแตกแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Shadow Fight สามนะ เนี่ย อื้อหือ อัปเกรดชุดมาดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ แม่เจ้า อืม ตีไม่เข้าเลยอะ เศร้าใจ แม่เจ้า มันบล็อกเราได้นะฮะ <laughs> ไอ้บอสตัวนี้คงจะเป็นบอสที่ปุรีปุรำสุดสำหรับผมนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะฮะ คือ <laughs> ผมไม่ถนัดอาวุธนี้จริงๆเว้ย แต่แบบ เห็นมันอยู่ในร้านค้า ผมก็ไปกดซื้อมา แม่งอาวุธแบบ มันก็ดีนะ แต่ผมแค่ไม่ถนัดอะ <laughs> แม่จบเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยมันแตกอะ อะไรอะ ข้าแพ้ เป็นไปไม่ได้ กลุ่มออเดอร์จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เจ้าจะต้องถูกล่าและถูกลงโทษชาโด มาครับไปต่อเลย ข้าเคยเอาชนะหวินได้นะ แม่ข้าเอาชนะหวินได้อย่างง่ายดายในครั้งแรกที่ข้าสู้กับเขา แต่เมื่อข้าถอดหน้ากากของเขาออกข้าก็พบเพียงแค่ว่ามันเป็นแค่หุ่นจำลอง จากนั้นข้าก็รู้สึกว่ากรงเล็บของเขาปักเข้าที่หลังคอของข้า และตั้งแต่นั้นมาข้าก็รับใช้เขามา ก็ประมาณแบบว่าไอ้นี่มันก็ ยอมรับในความเก่งของหวินประมาณนี้นะฮะ คือหวินมันแบบยังไงอะไอ้นี่มันคิดว่ามันแบบเอาชนะหวินได้แล้ว คือแบบเออหวินมันแบบเออเหมือนน่าจะตายแล้ว มันก็ไปเอาดึงหน้ากากหวินออกนะฮะ ปรากฏว่าเป็นแค่หุ่นนะครับ สุดท้ายหวินแม่งไปยาบาเนกะด้านหลังนะฮะ แม่จบเลยนะครับไอ้โกด <laughs> โดนหวินมันแบบไปด้านหลัง คือหวินมันหายตัวได้นะครับทุกคน อันนี้เกมมันก็จะบอกใบ้เรานะครับ จากไอ้เนื้อเรื่องที่แบบเราอ่านไปเมื่อกี้นะฮะ มันก็จะบอกใบ้เราเป็นในๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอัปเกรดชุดมาแบบเต็มที่ ผมบอกเลยว่า easy win กับวินแน่นอน แม่ บอกเลยนะฮะ เราอัปเกรดมาเต็มที่ นี่ ตีเข้าก็เข้านิดเดียวอ่ะ เอาสิ แต่เราตีมันนี่เหมือนเราเป็นบอสเลยนะฮะ <laughs> เรียบร้อย ยูเรน ฮ่าฮ่า ความพ่ายแพ้ของข้ามันก็แค่การดูเชิงเพื่อให้เพื่อให้เสริมความแข็งแกร่งให้กับวินเท่านั้น ในการต่อสู้เมื่อกี้ข้าได้เรียนรู้การเคลื่อนไหวของเจ้าและทักษะของเจ้าและวิธีเอาชนะเจ้าให้ได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมก็จำซับมันได้อยู่ ผมก็เลยกดเพย์ไปเลยนะฮะ พอแบบจับใจความได้แล้วก็เลยอ่ะกดๆไปเลย จะได้แบบรวดเร็วนะฮะ มา เราเอาคาตานะไปเล่นซะหน่อย เกียรติยศและประเพณีอย่างนั้นเหรอ The Order มันก็เป็นแค่สนามเด็กเล่นสำหรับข้าแหละนะ มันก็เป็นแค่เรื่องสนุกเล็กๆน้อยๆ เพราะข้าเป็นนักดาบที่มีฝีมืออยู่แล้ว และตอนนี้ข้าดีใจมากที่จะได้แสดงเพลงดาบให้เจ้าได้เห็นน่ะนะ แหมที่เป็นที่ประจักษ์อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ <laughs> ไป เริ่ม Come on man ผมอาจจะแปลติดๆขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมต้องคิดไปด้วยอะเออว่าจะแปลเป็นคำภาษาไทยยังไงดีนะฮะ มันค่อนข้างที่จะยากนะ <laughs> แต่ผมหวังว่าผมจะแปลได้ ให้ทุกคนเข้าใจอะนะ ไปซามูไร อืมได้อยู่ แม่ต้องงี้สิ อาวุธที่พอจะถนัดหน่อย แต่เอาตรงนะผมว่าแส้เกมนี้เล่นง่ายสุดแล้วกับไอ้ดาบยืดได้นะฮะ แม่ ชนะแบบ easy win <laughs> รอบแรกๆนี่เราปุยปุยรำมากเลยนะ Come on man เฮือโอ้โหไม่เป็นไรเลย มันบล็อกได้ no โอ้ยโดน เราก็บล็อกได้นะฮะ นี่ ตอนเด็กนี่คือแบบผมแทบไม่บล็อกเลยนะเวลาเล่นนะ คือแบบผมจะกดตีไปเรื่อยๆนะ คือทุกคนน่าจะเข้าสไตล์ของผมนะฮะ คือสไตล์การเล่นของผมส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่เข้าตาจนจริง ผมจะไม่ใช้สมองเล่นเลยนะ ผมจะตีแบบไม่มั่วไปก่อนนะตอนแรกๆอะทุกคนแบบสังเกตดีๆนะฮะ <laughs> ถ้าไม่เข้าตาจนแบบเลือดใกล้หมดอะเออนั้นเอาไว้เนี่ย ข้าน่ะเบื่อชีวิตแบบนี้มากแล้ว The Order ข้าปรารถนาที่จะกลับคืนสู่ดินแดนอันแท้จริงแล้ว อันนี้มันก็พร่ำเพ้อเฉยๆนะฮะ แต่เจ้าอย่าได้คิดว่าวินจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ง่ายดายนะ เพราะว่าเขาจะไม่พ่ายแพ้ยังไงวะแหม่อวยกันเข้าไปนะฮะไอ้พวกนี้ <laughs> อันนี้ก็หมดนรกนะครับ คือผมไม่ได้ยังไงอะไม่ได้เปิดเน็ตนะฮะ มันก็เลยแบบยังไม่ให้เราเล่นนะฮะไอ้โหมดนรก แต่เอาตรงนะ พลังเราเท่านี้อย่าเพิ่งไปเล่นเลยนะฮะโหมดนรกผมแบบ <laughs> อาวุธที่ถนัดในแบบพวกดาบยืดได้ยังไม่มีอ่ะผมเลยยังไม่อยากเล่นนะฮะโหมดนรกเนี่ย อ่า แป๊บนึงนะ รับเพชรซะหน่อย คือแบบ <laughs> สู้กับไอ้วินไอ้วินมันหายตัวได้ เจ้าคิดว่าการที่เจ้าเอาชนะทหารองครักษ์ของข้าได้จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเจ้าได้อย่างนั้นเหรอ พวกมันก็เป็นแค่พวกกระจอก พวกเบี้ยที่ถูกลืมและถูกแทนที่ได้เสมอ แต่กลุ่ม The Order จำเป็นต้องมีคนเก่งแบบเจ้า เจ้าต้องเลือกระหว่างเข้าร่วมกับพวกข้าหรือจะทนทุกข์ทรมาน ก็ง่ายๆนะฮะ <laughs> มันเห็นว่าแบบเราสามารถเก็บบอดี้การ์ดมันได้ มันก็เลยจะชวนเราเข้าตี้มันนะฮะ <laughs> แต่แน่นอนครับ Shadow เราไม่เข้าอยู่แล้ว มันก็เลยต้องมาเลือกสู้นะฮะ แหม่ คือไอ้ตอนแรกที่ผมอ่านเนี่ยมันจะบอกประมาณแบบว่าเออเราเป็นคนมีทักษะเออ มันก็เลยจะชวนเข้านะฮะ ซึ่งแน่นอนกูไม่เข้า <laughs> แม่ อาวุธเราอัพมาโหดหวินในชนะเรายากบอกเลย มันโดน skill เลือดไปนะฮะ แต่อย่าได้กลัว ชุดเราอัพมาเต็มนะฮะ เออ อัพมาเต็มแต่ว่าก็ยังโดนมันเตะอยู่ดี นี่แน่ เรียบร้อย ว่าก่อยหวิง หวิน แหม่วินพันนะฮะ Come on man Come on bro อืม let's do it เอ้ย แหม่หายตัวสิ <laughs> เดี๋ยวรอบสามผมจะให้มันหายตัวซะหน่อยนะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่าแบบเออ skill หายตัวมันเป็นยังไง แต่ว่าเอาตรงนะผมเชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ก็รู้อยู่แล้วแบบว่าไอ้วินมันหายตัวยังไงนะฮะ เรียบร้อยตาย อัปเกรดอาวุธมาเยอะเกินไป <laughs> กลายเป็น easy เลยนะฮะ แบบ easy เลยนะฮะ Come on man โอ้ยไม่ทัน Come on bro อืม ได้อยู่ หมุน อืม โดนหัว เรียบร้อยเจ็บหนัก มา เดี๋ยวผมจะรอให้มันหายตัวสักนิดนึง เอ้ยไม่เอาดีกว่าเสียเวลา อ้าว หายตัวพอดี สวยอย่างนี้ก็สวยสิ <laughs> ตอนแรกก็จะไม่เอาฮะ ก็ประมาณนั้นแหละ มันก็แค่หายตัวเฉยๆนะฮะ ก็เหมือนกับไอ้ที่โกสมันบอกนะครับ ไอ้ตัวนินจาเออที่มันบอกว่าวินจู่ๆคิดว่าข้ามไปแล้ว แต่จริงๆแล้วมันมาโผล่ด้านหลังไงแบบเนี้ย ไม่ เป็นไปไม่ได้ ความรุ่งโรจน์ของภาคีของเราอยู่ในกำมือเจ้าแล้ว แต่เจ้ากลับแสวงหาเพียงผนึกอย่างนั้นเหรอ ได้ เจ้ารับผนึกนี่ไป แล้วรีบออกไปให้พ้นจากสายตาข้าซะ แต่ข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนว่าข้าจะไม่ลืมสิ่งที่เจ้าทำไว้ มันโกรธผนึกสีน้ำเงินลึกลับที่ได้จากการชนะหลินในการต่อสู้อันตราย มันคือหนึ่งในหกของกุญแจสู่ Gates of Shadow ประตูแห่งเงา อ่า นี่นะฮะ อ่า ผลึกอันแรก เจ้าทำได้ดีมาก Shadow เหลือเพียงห้าผลึกเท่านั้น มา เราต้องรีบกันแล้ว ข้ามีศิษย์อยู่คนนึงเขาหายไป ข้าเป็นห่วงความปลอดภัยของเขามาก เขาออกไปลองไปแบบลองไปเรียนในโรงเรียนใหม่ในเมืองถัดไป แต่ข้าก็ไม่เคยได้ยินข่าวอะไรจากเขาอีกเลยตั้งแต่นั้นมา ข้าฝันถึงความตื่นเต้นและการผจญภัยมาโดยตลอด เราจะมัวยืนรออะไรกันอยู่อีกล่ะ ไปกันเถอะ ประมาณนี้นะฮะ ป้ายเรามาถึง chapter สองกันแล้ว อย่า อะไรเนี่ย chapter ที่สอง Secret Path เส้นทางลึกลับ อ้าว เมืองนี้นั้นขึ้นชื่อเรื่องโรงเรียนการสอนการต่อสู้อย่างมาก แต่ทำไมมันกลับถูกพังทลายลงอย่างนี้วะ ใครทำลายล้างมัน พวกเราควรทำยังไงดีอะเนี่ย ข้าว่าเราควรหาคนที่สามารถบอกเราได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่เอ๊ะตรงนั้นมีชายหนุ่มอยู่ บางทีเขาอาจจะช่วยเราได้นะ นี่นะฮะ ก็มันเจอผู้ชายคนหนึ่งอะ เจ้า เจ้าบอกเราได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อ้าว มีเหลือง พวกเจ้ามาที่นี่เพื่อสู้กับฤาษีแบบไม่ต้องสงสัยไปสินะ เข้าแถวมาสิ แม้ว่าเจ้าจะไม่เคยมีโอกาสได้ลองก็ลองดู ประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย